ยินดีต้อนรับกลับสู่ RAH Auto Garage วันนี้เราขอพาทุกคนออกจากเสียงคำรามของเครื่องยนต์และท่อไอเสียเงาวับ มาสู่เครื่องจักรที่ไม่ได้ครองถนน แต่มันครองน่านฟ้ามันไม่ใช่รถยนต์ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แต่มันคืออสูรร้ายทางเทคโนโลยีที่อัดแน่นด้วยความล้ำสมัย ความเร็วและพลังทำลายล้างในทุกตารางนิ้วของลำตัว วันนี้เราจะพาดำดิ่งไปกับ เอฟ สามสิบห้า บี ไลท์นิ่ง II เครื่องบินรบล่องหนยุคที่ ห้า สายพันธุ์อเนกประสงค์ ที่ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามทางอากาศสมัยใหม่ไปโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าคุณจะเป็นสายกองทัพแฟนพันธุ์แท้เครื่องบินหรือแค่อยากรู้ว่าหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดของโลกเป็นอย่างไร ก็เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินอาจทำให้คุณตะลึงได้เลย เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอก ดีไซน์ของ เอฟ สามสิบห้า บี เครื่องบินลำนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ดูดุเฉยๆ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อไม่ให้ถูกเห็น เลยด้วยซ้ำโครงสร้างภายนอกได้รับการออกแบบอย่างล้ำลึกเพื่อดูดซับและสะท้อนคลื่นเรดาร์อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกเส้นทุกผิวทุกชิ้นส่วนมีเหตุผลไม่มีขอบนูนแหลมไม่มีตะเข็บไม่มีหมุดนูนให้เห็นมันคือดีไซน์แบบไร้รอยต่อที่ลดโอกาสการตรวจจับจากเรดาร์โดยสมบูรณ์ ผิวลำตัวเป็นสีเทาแบบ Low Observable หรือที่เรียกว่า Half Glass ซึ่งช่วยลดการตรวจจับด้วยอินฟราเรดและกลมกลืนไปกับท้องฟ้าในระดับความสูงสูง เอฟ สามสิบห้า บี รุ่นนี้มีความพิเศษตรงที่มันเป็นรุ่น เอส ที โอ วี แอล หรือ Short Takeoff and Vertical Landing ซึ่งแปลว่ามันสามารถขึ้นบินจากรันเวย์สั้น หรือแม้แต่ดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบิน และสามารถลงจอดแนวดิ่งได้แบบเฮลิคอปเตอร์ ฟีเจอร์นี้เกิดจากระบบ lift fan ที่อยู่หลังห้องนักบินซึ่งจะเปิดขึ้นเมื่อเข้าสู่โหมดบินแนวดิ่ง ตอนจอดอยู่บนพื้นมันดูราวกับยานจากต่างดาวนิ่งขรึมดุดัน แต่ทันทีที่มันเริ่มขยับทุกครีบทุกหัวฉีดทุกแผงควบคุมเคลื่อนไหวราวกับเป็นสิ่งมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยความแม่นยำ ใต้ผิวลำตัวของมันคือขุมพลังที่เรียกได้ว่า หัวใจของอสูร เครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ที่ให้แรงขับถึง สี่หมื่นสามพัน ปอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาเครื่องบินรบยุคนี้ ความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่มาหนึ่งจุดหก หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ความเร็วไม่ใช่จุดแข็งเดียว เพราะจุดเด่นที่แท้จริงคือความคล่องตัวและความอเนกประสงค์ หัวฉีดแบบปรับทิศทางได้และ lift fan ทำให้มันสามารถลอยนิ่งกลางอากาศ ลงจอดในพื้นที่แคบและขึ้นบินจากรันเวย์สั้นกว่าเครื่องบินยุคที่ ห้า แบบอื่นๆได้อย่างสบาย ในสนามรบนี่คืออาวุธที่พลิกเกมเพราะมันสามารถถูกใช้งานโดยหน่วยหน้าด่านโดยไม่ต้องพึ่งพาฐานบินขนาดใหญ่ ในด้านประสิทธิภาพการรบ เอฟ สามสิบห้า บี โดดเด่นแบบสุดขีดมันมาพร้อมระบบเซ็นเซอร์ฟิวชั่นอันล้ำสมัย ซึ่งหมายถึงเซ็นเซอร์ทุกตัวตั้งแต่เรดาร์ไปจนถึงอินฟราเรดจะทำงานร่วมกันอย่างไร้รอยต่อ เพื่อให้ข้อมูลภาพรวมสมบูรณ์ที่สุดแก่นักบิน ไม่ใช่แค่เห็นเป้าหมายแต่เห็นทุกสิ่ง ตำแหน่งศัตรูคลื่นวิทยุหน่วยมิตรภัยคุกคามจากพื้นและอากาศ ทุกอย่างถูกรวบรวมแสดงไว้ในอินเทอร์เฟซเดียวแบบเรียลไทม์ เรดาร์แบบ Active Electronically Scan Array สามารถตรวจจับและยิงเป้าหมายได้พร้อมกันหลายจุด ส่วน Distributed Aperture System ให้การรับรู้สภาพแวดล้อมแบบอินฟราเรด สามร้อยหกสิบ องศา อาวุธที่ติดตั้งก็ไม่น้อยหน้า เอฟ สามสิบห้า บี สามารถบรรทุกอาวุธได้ ห้าพันเจ็ดร้อย ปอนด์ในโหมดล่องหนโดยจะซ่อนไว้ภายในตัวลำเพื่อคงความล่องหนทางเรดาร์และหากไม่เน้นเรื่องล่องหนก็สามารถติดอาวุธภายนอกเพิ่มเติมได้มากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม หรือแม้แต่หัวรบนิวเคลียร์มันยังมีปืนกล ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ติดตั้งภายในอีกด้วยแม้จะไม่ใช่อาวุธหลักแต่มันก็พร้อมใช้งานทุกเมื่อ เอฟ สามสิบห้า บี ไม่ใช่แค่เครื่องบินต่อสู้อากาศ หรือทิ้งระเบิดแต่มันคืออาวุธที่ครอบคลุมทุกภารกิจ ทั้งครองอากาศโจมตีภาคพื้นดินและสนับสนุนภาคสนามได้ในภารกิจเดียว ลองเปิดหลังคาห้องนักบินและพาไปดูภายในกันบ้าง นี่คือห้องควบคุมของคอมพิวเตอร์บินระดับเทพ ห้องนักบินของ เอฟ สามสิบห้า บี ไม่มีปุ่มเยอะไม่มีหน้าปัดแบบเครื่องบินรุ่นเก่า แต่มันมาพร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่ ยี่สิบ นิ้วที่เรียกว่า Panoramic Cockpit Display ซึ่งใช้ควบคุมทุกระบบตั้งแต่อาวุธนำทางยันเครื่องยนต์มันเปรียบเสมือน iPad จากอนาคตที่สามารถควบคุมเครื่องบินราคาร้อยล้านดอลลาร์ได้ในมือเดียว นักบินจะสวมหมวก Gen ไอ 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 Helmet Mounted Display System หมวกใบละกว่า สี่แสน ดอลลาร์ หมวกนี้ไม่ใช่แค่หมวกแต่มันคือระบบ เอ อาร์ เต็มรูปแบบ ที่ทำให้นักบิน มองทะลุตัวเครื่องบิน ได้ด้วย Distributed Aperture System ลองนึกภาพว่าคุณมองลงไปเห็นพื้นดินข้างล่างทะลุผ่านพื้นห้องนักบิน พร้อมข้อมูลเป้าหมายการนำทางและภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ เรื่องความสบายเท่าที่เครื่องบินรบจะมีได้ เอฟ สามสิบห้า บี ถูกออกแบบสำหรับภารกิจระยะไกลเบาะดีดตัวเป็นแบบ Martin Baker ยู เอส สิบหก อี ทนต่อแรง G สูงระบบผลิตออกซิเจนในตัวและระบบปรับอากาศก็มีให้เพื่อลดความเหนื่อยล้าในการบินนานๆการออกแบบอินเทอร์เฟซระหว่างคนกับเครื่องถือว่าอยู่ในระดับสูงสุดที่มีอยู่ในโลก แล้วราคาล่ะ เตรียมใจไว้ได้เลยเพราะ เอฟ สามสิบห้า บี คือรุ่นที่แพงที่สุดในตระกูล เอฟ สามสิบห้า หนึ่งลำมีราคาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์ รวมทั้งเครื่องยนต์โค้ดล่องหนซอฟต์แวร์เซ็นเซอร์และระบบพื้นฐานต่างๆ แต่นั่นยังไม่หมดต้นทุนการใช้งานต่อชั่วโมงบินอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับภารกิจไหนจะค่าบำรุงรักษาอะไหล่การฝึกนักบินและการอัปเกรดอีกมากมายเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในโครงการเครื่องบินที่มีค่าใช้จ่ายสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ก็มีเหตุผลมันไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบแต่มันคือเครือข่ายบินมันคือศูนย์ข้อมูลทางอากาศเครื่องบินโจมตีหน่วยสอดแนมและอาวุธครองอากาศรวมอยู่ในลำเดียว เอฟ สามสิบห้า บี ถูกใช้งานโดยหน่วยนาวิกโยธินสหรัฐ ราชนาวีอังกฤษและอีกหลายประเทศที่ต้องการเครื่องบินที่สามารถบินได้จากทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นเกาะห่างไกลเรือบรรทุกเครื่องบินหรือสนามบินชั่วคราว และครองน่านฟ้าทุกที่ที่มันไป เอฟ สามสิบห้า บี ไลท์นิ่ง II คืออนาคตของสงครามมันไม่ได้เป็นเพียงการรบแบบดวลกันกลางอากาศ แต่มันคือการครองข้อมูลการยิงก่อนศัตรูจะรู้ว่าคุณอยู่ตรงนั้น การส่งมอบพลังความล่องหนและความตื่นรู้ในสนามรบในแพ็กเกจที่ทรงพลังที่สุด ใช่มันแพงใช่มันซับซ้อนแต่มันคือเครื่องบินรบที่ล้ำหน้าที่สุดที่เคยมีมา ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนเครื่องบินรบ นักเทคโนโลยีหรือแค่อยากรู้ว่าราคากว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์ให้คุณได้อะไรบ้าง เอฟ สามสิบห้า บี จะพาคุณสัมผัสประสบการณ์ที่ทั้งน่าตื่นเต้นและน่าหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน มันนิยามใหม่ของคำว่า ครองน่านฟ้า ขอบคุณที่รับชมหากคุณชอบคลิปเจาะลึก เอฟ สามสิบห้า บี ไลท์นิ่ง II วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม RAH Auto Garage เพราะที่นี่เราไม่ได้แค่รีวิวรถยนต์แต่เรานำเสนอเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนโลกใบนี้